ครับวันนี้ จะมาทำความสะอาดอ่างกุ้งนะครับ มาดู พวกสิ่งสกปรกแล้วก็ขี้กุ้งเศษอาหารนะ แรกนะครับเราจะ ใช้ปั๊ม ใช้ปั๊มนะครับเป็นตัว กวนให้น้ำมันขุ่นให้มันวน พอน้ำมันวนแล้วมันจะเศษสกปรกนะครับมันจะมาอยู่ รวมกันอยู่ตรงกลาง แบบนี้ฮะ พอน้ำมันวนแล้วมันจะเศษพวก สิ่งสกปรกจะมาอยู่ รวมกันตรงกลางนะครับแล้วเราจะดูดง่าย เดี๋ยวจะทำให้ดู โดยใช้สายยางครับ แล้วก็ นี่ครับเอามาจุ่มน้ำให้มันเต็มสายนะครับแล้วก็ อุดทั้งสองฝั่งไว้แบบนี้ แล้วเราก็เอามาปล่อยครับ ให้น้ำมันไหล เห็นไหมฮะ ไอเศษสิ่งสกปรกจะมารวมกันอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็ ปล่อยน้ำครับ นี่ฮะน้ำมันจะไหลแบบนี้แล้วก็เราก็ดูด นี่ฮะแล้วก็ก็ดูดเศษ สิ่งสกปรกออกมาครับ มันจะดูดง่ายครับเพราะว่ามันจะมารวมกันอยู่ ตรงกลางหมด แล้วก็ มันจะไหลออกนี้ ต้องกดให้มันต่ำๆมันจะไหลแรง
ก็อะไรรองไว้หน่อยเผื่อมันมีปลาออกมา
อืม นี่ฮะ แล้วก็ดูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดครับ มันคงไม่หมดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า เราจะเหลือน้ำเก่าไว้ให้กุ้งด้วยนะครับ นี่ฮะดูดได้หมด ไอ้เกือบหมด อันนี้ใช้แบบเราไม่ต้องซื้อนะครับ เราใช้แบบทำแบบประหยัด แต่จริงๆแล้วปั๊มมันก็มีขายนะครับ อุ้ยเอากุ้งมันลกอยู่
น้ำไม่ไหลแล้ว
มันสูงหรือเปล่า
การรักน้ำค่ะ
ใช่ พอปลาไอ้พอมันวนมันก็จะมารวมกันอยู่ตรงกลาง นี่นะครับโดยใช้ ปั๊มทำน้ำวนนะครับแล้วก็กวนน้ำให้มันขุ่นๆไปก่อน แล้วมันมันดันไหมนะเหมือนมันติด ลองดัน แล้วน้ำมันจะวน ตักดูปลาด้วยเด้อ
จริงๆต้องเอากุ้งออก
ที่พี่ไม่ตักอะเพราะว่ามันจะตักโดนปลาออก
ไม่โดนเนาะ
ปลาน้อยเยอะนะมันไข่
ไม่
นี่ฮะแล้วมันจะวนเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะวนกัน แล้วเดี๋ยวเราก็ดูดออก นี่ครับน้ำเริ่มวนแล้วเห็นไหม เศษอาหารมันก็จะมากอง รวมกันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าไหนเราตักได้ก็ตักเอาครับ
สู้กันแล้วครับสู้กันแล้ว
ที่เหลือเศษๆเราก็ ใช้ปั๊มดูด แล้วเราก็ดูดใช้ปั๊มดูดน้ำออกนะครับ ไอ้ดูด สิ่งสกปรกออกก็ได้ที่เหลือ น้ำมันไม่ถึงระดับ ต่อไปเราก็จะ เติมน้ำที่เราพักไว้ใส่นะครับ ใช้ปั๊มตัวเดิมดูดน้ำ กลับเข้าอ่างไปครับ เหลือเล็กน้อยเราก็ใช้ ที่ตักปลาตักออกนะครับ
เอาแบบละเอียดนะไม่ใช่แบบเป็นตะข่าย
เอาใช้แบบเอ่อ
ผ้าขาวบางอ่ะ
ที่ตักแบบ ละเอียดนะครับ
มันมีลูกปลาอยู่ด้วยไง เลยต้องระวัง เฮ้ยตัวนั้นทำไมงอหางอ่ะ
มันหลบมั้ง
ใช่เปล่า ไหนลองเดินดิเดินดิลูก เฮ้ยท้องแล้ว ท้องแล้วท้องแล้ว
จริงป่ะ
จริง
เออ
ท้องแล้วท้องอีกแม่หนึ่งแล้ว อี ดีจัง
ตัวนี้น่าจะท้อง
ท้องท้องท้องแล้วจริง อ้ายท้องแล้วท้องสองแม่แล้ว
ซื้อตะกร้าสิ
เออนั่นแหละ
ร้านตะเฮงฝั่งนู้นน่ะ
ท้องแล้วค่ะท้องแล้วค่ะพี่ก๊อฟไม่สังเกตเลย
ไม่ก็มัวล้างอ่างไง
ท้องแล้ว โอ้ยดีจัง พอละ
โอเค น้ำได้ระดับแล้วเราก็พอครับ เราค่อยไป เปลี่ยนอ่างอื่นต่อ โอเคครับการ ล้างอ่างกุ้งดูดขี้กุ้งด้วยสายยางนะครับแล้วก็
เอา
กับปั๊มทำน้ำวน
เพราะว่าอ่างมันไม่มีที่ระบายน้ำ
หนึ่งตัว ใช่เพราะว่าอ่างที่เราทำส่วนใหญ่มันเป็นฟิวเจอร์บอร์ดเลยไม่ได้เจาะตัวถ่ายน้ำข้างล่างนะครับ ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์นี้แทน สำหรับคนที่เลี้ยงอยู่คอนโดอยู่หลังบ้านที่ใช้ ท่อ พี วี ซี กับ บ่อฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ มันก็ได้ประมาณ มันก็สะอาดได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันก็ไม่ได้สะอาดเลยเพราะว่าผมเหลือน้ำเก่าไว้ด้วย โอเคครับ คลิปนี้ก็คลิปล้างกุ้งด้วยสายยางกับปั๊ม ก็จบแค่นี้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูเป็นตัวอย่างวิธีทำนะครับ สวัสดีครับ